สวัสดีก่อน1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อน
ไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีแล้ว
รู้สึกเศร้าใจรู้สึกคิดถึงรู้สึกเป็นห่วง รู้สึกว่าเขาจะคิดอะไรนะอะไรเงี้ย
คิดถึงหลานเลยสงสารหลานเลย
สวัสดีก่อน1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อน
ไปสวัสดีค่ะไปเดิน let's go เดิน
THAILAND welcome ครับ
ใช่ไหม สวัสดีแม่ยังเร็วๆเอา ระวังขาแม่แม่ระวังขาแม่แม่
ระวังขานะระวังขาใครอะเธอคือใครอะ เธอใครนะหรอเธอคือใครอะ คาซึมิหรอ พ่อจังยังไม่มาเลย พ่อจังเหนื่อยเนี่ย โอ้ ดีใจไหมคะอุ้ยทำไมโตกันหมดแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย
อันนี้มีหาแม่แม่
โตกันหมดแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรเหรอลูก
ลูกอมเวลาขึ้นเครื่อง
โตหมดแล้วว่าชิคารุโตหมดแล้วนะเนี่ย โตเป็นหนุ่มแล้วทำไม กระเป๋าหนักไปไหมลูกกระเป๋าหนักไปนะ
กระเป๋าอยู่ตรงไหน
กระเป๋าอยู่ข้างใน
กระเป๋าอยู่ข้างใน โอ้ยนี่หนูโตกันหมดแล้วนะเนี่ย
อ้วนขึ้นมานี่
รอเจอพ่อจังไหม
เดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวค่อยเอาหนักนะโอ้โมยนะระวังขาแม่แม่นะคะซึมิจัง ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
ยืนเลยค่ะยืนเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไทยค่ะ
อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
อยู่จังหวัดกรุงเทพค่ะ
ไอ้นะไม่เจอแม่แม่กี่ปีคะ
2 ปีเหรอ
2 ปีกว่า
เนอะ
คิดถึงมากไหมคะ
คิดถึงมากเลยค่ะ
คิดถึงมากทุกคน
พูดจาพูดจาทุกคน นั่นนี่ไม่ได้อ่ะ ไป
ดูมาโอหินเกงแน่นไปเหรอ
ไป จังค่ะอิจิบันนะไปจังอิบันแม่แม่ดันนะ
โอ้
อาณาจังใช่ไหมรักแม่แม่กับพี่จังที่หนึ่งค่ะ
เออค่ะ
ไอ้นะฉลาด
รักเหมือนกัน
นี่รักเหมือนกันด้วย
สมิธพูดตาม สมิธเปลี่ยนใจทันไหม
เดี๋ยวอันนี้ใครอ่ะ
ไอ้นะโตเร็วมาก
ช่างกล้อง
พี่นนท์พี่นนท์พูดสิ
ไม่เป็นว่าโต
พี่นนท์
พี่หน่อย
พี่นนท์สวัสดีครับ
พี่นนท์ พี่นนท์ เดี๋ยวเราตามไปคลิปต่อไปนะคะว่า Sayama Family จะไปทำกิจกรรมทำอะไรที่ไหนบ้างโอเคงั้นวันนี้เราขอไปพักก่อนนะคะ